เรียบร้อยครับผม มัตสยาครับ โดนแล้วครับผม นี่ครับลงคอไปเลยครับไซส์นี้ เฮ้ย ตายเลยครับ อุ้ย ตายเลยเหรอ นี่ครับ กบยางมัตสยา ลงคอไปเลยครับ แล้วก็ไม่ดิ้นเลย โอ้ เนี่ยครับ ไม่ดิ้นเลยครับ ปลานาครับอ้วนตับเลยครับ กบยางมัตสยาครับ นี่ครับ ไม่ดิ้นเลยครับ หงายท้องเลยอ่ะ ดูครับ โอ้ วัดเบาๆเองนะเนี่ย โอเคครับแต่งานตัวนี้ก็คงต้องเอากลับแล้วล่ะครับ ครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมกับกบยางมัตสยาครับ นี่ครับ